ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิม ทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้ทุกคนจะทำการยืนยันนักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week กันทุกคนเลยก็อีเวนต์ต่างๆนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็สิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตวันพรุ่งนี้นะครับก็มีข่าวสารยังไงกันบ้าง เรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีข้อมูลข่าวสารยังไงกันบ้างนะครับ อย่างที่ได้บอกไปครับทุกคนว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการยืนยันนักเตะแพ็คใหม่นะครับก็คือเป็นแพ็คของ Player of the Week ผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับ ก็ตัวเกมนะครับทุกคนได้มีการยืนยันข้อมูลมานะครับก็คือเป็นเงาตามนี้เลยนะครับก็คือสดๆร้อนๆเลยนะครับตัวเกมได้มีการเปิดเผยมาทั้งหมด สาม เงาเลยด้วยกันนะครับเป็นเงาของทีมชาติบราซิลทุกคนทีมชาตินอร์เวย์และก็ทีมชาติของอุรุกวัยนั่นเองนะครับและสื่อต่างประเทศคนยกตัวอย่างมาคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับก็คือทางฝั่งของบราซิลนะครับน่าจะเป็นคิวของเทียโกซิลวาจากสิงห์บลูเชลซีทุกคนแล้วก็ทีมชาตินอร์เวย์นะครับเป็นเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย ทีมชาติอุรุกวัยก็คือหลุยส์ซัวเรสจากอินเตอร์ไมอามี่นะครับก็คาดว่าน่าจะเป็น สาม คนนี้นะครับที่จะนำทัพมาในแพ็คของ Player of the Week วันพรุ่งนี้นะครับและก็อีก แปด คนที่เหลือก็ต้องรอลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างนะครับที่มาพร้อมกับ สาม คนนี้นะครับอย่างไรก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมวันพรุ่งนี้อีกทีแล้วกันนะครับ และในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีทุกคนอันนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นพวกไอเทมต่างๆครับทุกคนการแจกทองฟรีนะครับแจกฟรีไอเทมเช่นเดียวการเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ